สวัสดีครับ วันนี้เรามีธรรมะดีๆ ง่าย ๆนะครับ มาคุยกัน มาเจาะลึกเรื่องราวที่มีความสำคัญกับชีวิตกันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาสำรวจธรรมะที่แบบนำไปใช้ได้จริงนะครับ จากข้อความธรรมะต่างๆ ที่เราได้รวบรวมมา มีแก่นที่น่าสนใจมากๆเลยคือ ความประพฤติธรรมเป็นมงคลสูงสุด
ค่ะ
แล้วก็อีกแนวคิดหนึ่งที่ทรงพลังมากๆ คือธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม
อืม ใช่เลยค่ะ
เหมือนว่าการเข้าใจแล้วก็นำธรรมะมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันเนี่ยเอ่อจะเป็นเหมือนเกราะป้องกัน เป็นภูมิคุ้มกัน สร้างความสุขให้ชีวิตได้จริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะคำว่าธรรมในที่นี้ ถ้าจะพูดง่าย ๆ ก็คือ ความจริง ความถูกต้อง ความดีงาม หรือหลักคำสอนที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ ไม่ใช่เรื่องที่แบบ โหต้องซับซ้อนอะไรมากมายหรือไกลตัวเลยนะคะ แต่เป็นหลักการพื้นฐานในการใช้ชีวิตเลยก็ว่าได้ วันนี้เราก็จะมาลองพิจารณาแง่มุมต่างๆ ของการประพฤติธรรม จากมุมมองในเอกสารที่เรามีกันค่ะ
เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับคำว่าการประพฤติธรรมที่เราพูดถึงกันบ่อยๆเนี่ยครับ จริง ๆ แล้วแก่นของมันคืออะไรกันแน่ครับ
อืม
เหมือนแหล่งข้อมูลแรกเขาให้คำจำกัดความไว้น่าสนใจนะครับว่า คือความประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าด้วยเจตนาอันเป็นธรรมโดยสม่ำเสมอเอกคำว่าสม่ำเสมอเนี่ยแหละครับ น่าสนใจ
ใช่ค่ะ จุดเน้นคือตรงนี้เลย คือความต่อเนื่องนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าเออทำดีเป็นพักๆ หรือทำตามกระแส แต่คือการปรับวิถีชีวิตเรา ให้มันสอดคล้องกับความถูกต้องดีงาม เป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันไปเลย แหล่งข้อมูลที่หนึ่งเขายังชี้ให้เห็นภาพกว้างๆด้วยนะคะว่า การประพฤติธรรมเนี่ยก็มีหลายระดับอยู่นะ ตั้งแต่แบบพื้นฐานเลยคือเป็นคนดีมีศีลธรรมทั่วไปที่เรียกว่ามนุษยธรรม ไปจนถึงระดับที่สูงขึ้น หรือกระทั่งเป้าหมายสูงสุดเลยก็คือความหลุดพ้น หรือโลกุตตรธรรมนะคะ แต่ถ้าจะให้จับหลักจริง ๆ เลยนะ ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงเน้นย้ำเนี่ยเออมีหัวใจสำคัญอยู่ สาม ข้อเองค่ะ คือไม่ทำความชั่วทั้งปวงทำความดีให้ถึงพร้อม แล้วก็ข้อสุดท้ายทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส
อ๋อ ครับครับ ไม่ทำชั่วทำดีแล้วก็ทำใจให้ใส ทีนี้ไอการไม่ทำชั่วทำดีเนี่ย พอจะขยายความได้ไหมครับว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไง เห็นหลายแหล่งข้อมูลเลย โดยเฉพาะแหล่งที่ หนึ่ง กับ เก้า พูดถึงหลักสำคัญที่เรียกว่ากุศลกรรมบท สิบ นะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ กุศลกรรมบทสิบนี่เปรียบเหมือนเอ่อเป็นแผนผังหรือเป็นแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมมากๆเลยของการทำความดี สิบ ประการ แบ่งง่ายๆเลยนะคะ เป็น สาม หมวด คือการกระทำทางกาย การพูดจา แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือทางความคิดหรือทางใจค่ะ
เริ่มที่กายก่อนเลยเป็นยังไงครับ
ดูจับต้องง่ายดี ได้เลยค่ะ หมวดแรกกายสุจริตนะคะ คือความประพฤติชอบทางกาย มี สาม อย่างง่ายๆ หนึ่ง คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ หรือการเบียดเบียนชีวิตอื่น คือเน้นให้มีเมตตากรุณาเป็นพื้นฐาน สอง คือเว้นจากการลักทรัพย์ ไม่เอาของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้อะค่ะ รวมถึงการทำมาหากินอย่างสุจริต แล้วก็รู้จักแบ่งปันด้วย สาม คือเว้นจากการประพฤติผิดในกาม อันนี้ก็คือการซื่อสัตย์ต่อคู่ครองของตัวเอง รู้จักสำรวม แหล่งข้อมูลที่หนึ่งเขาชี้เลยนะคะว่า การละเมิดข้อนี้เนี่ยสร้างปัญหาครอบครัว ปัญหาสังคมตามมาเยอะมาก ส่วนแหล่งข้อมูลที่ หก นะคะ เขาสรุปอานิสงส์หรือผลดีของการรักษาศีลทางกายเหล่านี้ไว้ชัดเจนเลยว่า มันนำไปสู่การมีอายุยืน สุขภาพดีขึ้น มีทรัพย์สินที่มั่นคง แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างค่ะ
โอ้โห แค่ สาม ข้อทางกายก็นับว่าเป็นการสร้างเกราะป้องกันปัญหาพื้นฐานในชีวิตได้เยอะเลยนะครับเนี่ย ต่อไปเป็นเรื่องคำพูดล่ะครับ วจีสุจริต
ค่ะ หมวดที่ สอง วจีสุจริต ความประพฤติชอบทางวาจา อันนี้มี สี่ อย่างค่ะ หนึ่ง คือเว้นจากการพูดเท็จ ก็คือพูดแต่ความจริงนะคะ ไม่โกหก สอง คือเว้นจากการพูดส่อเสียด คือไม่พูดให้คนเขาแตกแยกกัน แต่ให้พูดส่งเสริมความสามัคคี สาม คือเว้นจากการพูดคำหยาบ ให้พูดจาไพเราะ สุภาพ อ่อนหวาน และ สี่ คือเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ อันนี้คือให้พูดแต่สิ่งที่มีสาระเป็นประโยชน์แล้วก็ถูกกาลเทศะด้วย แหล่งข้อมูลที่ หก เขาก็เสริมไว้นะคะว่าการรักษาคำพูดให้ดีเนี่ยมีผลให้วาจาเราน่าเชื่อถือ คนอื่นก็รักก็เชื่อถือค่ะ
โอ้โห การควบคุมคำพูดนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ มันส่งผลต่อความสัมพันธ์ ต่อโอกาสในชีวิตได้เลย สุดท้ายคือหมวดทางใจ มโนสุจริต อันนี้ดูจะลึกซึ้งที่สุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มโนสุจริต ความประพฤติชอบทางใจมี สาม อย่างค่ะ หนึ่ง คือไม่โลภอยากได้ของผู้อื่น อภิชฌา คือไม่เพ่งเล็งทรัพย์สินคนอื่นในทางที่ไม่ถูกไม่ควร แต่ให้ยินดีในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ สอง คือไม่พยาบาทปองร้าย พยาบาท ก็คือไม่ผูกโกรธ ไม่คิดอาฆาตแค้น แต่ให้มีความปรารถนาดี รู้จักให้อภัย และ สาม ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ มีความเห็นชอบ สัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ ทำไมถึงเป็นหัวใจสำคัญขนาดนั้นเลยครับ เหมือนแหล่งข้อมูลที่ เก้า เขาบอกว่า ไม่มีธรรมข้อไหนสำคัญเท่านี้เลย ในการทำให้ความดีมันงอกเงยขึ้นมา
อืม เพราะว่าสัมมาทิฏฐิเนี่ยเปรียบเหมือนเข็มทิศหรือเหมือนหางเสือเรือเลยค่ะ คือถ้าความเห็น ความเชื่อ ความเข้าใจพื้นฐานของเรามันถูกต้องนะคะ อย่างเช่นเราเชื่อเรื่องกรรม เชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วจริง เข้าใจคุณค่าของการทำความดี การละเว้นความชั่ว อย่างที่แหล่งข้อมูลที่หนึ่งและเก้าเขาอธิบายไว้นะคะ การกระทำและคำพูดของเรา มันก็จะมุ่งไปในทิศทางที่ถูกต้องที่ดีงามเอง แต่ถ้าความเห็นเรามันผิดเพี้ยนไปตั้งแต่แรก เอ่อการกระทำอื่นๆ มันก็อาจจะไขว้เขว หรืออาจจะทำดีแบบไม่ถูกทิศทางก็ได้ค่ะสัมมาทิฏฐิก็เลยเป็นเหมือนฐานคิดที่กำหนดคุณภาพของการกระทำทางกายทางวาจาทั้งหมดเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือรากฐานของความคิดที่ถูกต้องทั้งหมดนี้เอง ทีนี้มีอีกประเด็นที่ผมว่าโดดเด่นมากๆเลยจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูล คือพุทธพจน์ที่ว่าธัมโม โหเวรักขติธรรมจารู ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม
ค่ะ
แหล่งที่สองยังเปรียบเหมือนร่มคันใหญ่ในฤดูฝนเลย ชัตตังมหันตังวิยวัสกาเล ไอการรักษานี่มันทำงานยังไงครับ คือหลายคนอาจจะนึกไปถึงเรื่องปาฏิหาริย์หรืออะไรแบบนั้น
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ คือการที่ธรรมะรักษาผู้ประพฤติธรรมเนี่ยนะคะ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าไม่ใช่การคุ้มครองแบบเอ่อเหนือธรรมชาติ หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบันดาลให้โดยตรงนะคะ แต่มันเป็นการอธิบายผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นตามหลักเหตุและผลของการใช้ชีวิตอย่างถูกต้องดีงามของเราเองเลย อย่างที่แหล่งข้อมูลที่ สอง และ สาม เขาชี้ให้เห็นนะคะ ส่วนอุปมาเรื่องร่มใหญ่จากแหล่งที่ สอง นี้ก็ชัดเจนดีมากเลยนะคะ ธรรมะก็คือเครื่องป้องกันปัญหา ความทุกข์ความเดือดร้อนต่างๆ ซึ่งเปรียบเหมือนพายุฝนในชีวิตเรานั่นเองค่ะ
ครับ แล้วกลไกที่ธรรมะช่วยกันฝนหรือคุ้มครองเราเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างครับ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์
ค่ะ มันมีหลายกลไกที่ทำงานสอดคล้องกันนะคะ อย่างแรกเลยคือความมั่นคงทางจิตใจค่ะ คนที่มีธรรมะเป็นหลักยึดเนี่ย จะไม่หวั่นไหวง่ายๆ กับความผันป่วนของโลกธรรม แปด ประการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลาภยศสรรเสริญ นินทา สุขหรือทุกข์ ก็คือมีภูมิต้านทานทางใจที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างที่แหล่ง สาม แหล่ง สี่ บอกไว้ สอง ก็คือการตัดสินใจที่ถูกต้องค่ะ เมื่อเรามีธรรมะนำทางก็เหมือนเรามีเข็มทิศที่ดีติดตัว ทำให้เราคิดและเลือกทางเดินที่ไม่นำไปสู่ความเสื่อมหรือปัญหาได้ง่ายๆ
อืม อืม
สาม คือผลดีที่เกิดจากการกระทำของเราเองค่ะ คนที่ทำดีมีเมตตาไม่เบียดเบียนใคร โดยธรรมชาติแล้วก็ย่อมเป็นที่รัก ได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูล แล้วก็ไม่ค่อยมีศัตรูหรือเวรภัยอะไรตามที่แหล่งสามว่าไว้ สี่ คือพลังของสติค่ะ การมีสติรู้ตัวอยู่เสมอเนี่ย เป็นเครื่องมือสำคัญมากๆ ในการรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง ต้องกันไม่ให้ใจเราตกเป็นทาสของความโกรธ ความโลภหรือความหลง ซึ่งเป็นต้นตอของความทุกข์เลย อันนี้แหล่งสี่เน้น และอีกอย่างหนึ่งที่แหล่งข้อมูลที่ ห้า กล่าวถึง คือการเข้าถึงธรรมะภายในค่ะ ซึ่งอันนี้อาจจะลึกขึ้นมาหน่อย หมายถึงการฝึกฝนจิตใจจนเกิดความสงบ เกิดปัญญาเห็นแจ้งภายในทำให้เกิดที่พึ่งที่แท้จริงจากข้างในตัวเราเอง สามารถดับทุกข์ที่ต้นเหตุได้เลย
ฟังดูแล้วการประพฤติธรรมก็คือการสร้างระบบป้องกันภัยให้ตัวเอง ด้วยการกระทำด้วยความคิดที่ดีของเรานี่เองเลยนะครับ เป็นเรื่องของเหตุและผลล้วนๆเลย ไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไร
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็ตรงกับที่แหล่งข้อมูลที่ หก พูดถึงอานิสงส์ของศีลแต่ละข้อ ว่ามันช่วยให้ชีวิตดีขึ้นได้จริง ๆ ทั้งในปัจจุบันคือมีความสุข มีทรัพย์สิน ไปจนถึงอนาคต คือไปสู่สุคติภพที่ดี หรือแม้แต่เป้าหมายสูงสุดคือความสงบเย็นคือนิพพาน
ถูกต้องที่สุดค่ะ เป็นผลที่ตามมาอย่างเป็นธรรมชาติเลยจากการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องของเราเอง
มีข้อสังเกตจากแหล่งข้อมูลที่หนึ่งที่ผมว่าสะดุดใจนิดนึง คือเขาเน้นเรื่องความสม่ำเสมอมากๆ เตือนว่าอย่าทำแบบทำทำหยุดหยุดเหมือนกิ้งก่า หรือเออวัดก็เข้าเราก็ดื่ม การทำดีแบบไม่ต่อเนื่องนี่ มันจะให้ผลคุ้มครองแบบครึ่งครึ่งๆกลางๆ หรือเปล่าครับ
อุ๊ย ประเด็นนี้คมคายมากค่ะ ความสม่ำเสมอเป็นกุญแจสำคัญจริง ๆ เลยค่ะ ถ้าเราทำดีบ้าง ไม่ดีบ้างผลมันก็ย่อมออกมาแบบนั้นแหละค่ะ คือชีวิตมันก็จะมีทั้งสุขทั้งทุกข์ปะปนกันไป การปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ จึงจะสร้างพลังความดีที่มั่นคงพอ ที่จะเป็นเกราะคุ้มกันที่แข็งแรงให้เราได้จริง ๆ นอกจากนี้นะคะ แหล่งข้อมูลที่หนึ่งยังชี้ไปถึงเรื่องแรงจูงใจด้วยค่ะ ว่าควรจะทำดีเพราะเห็นว่าเป็นกรรมดี มิใช่ทำดีเพราะอยากได้ดีหรือเห็นแก่ลาภสักการะ อันนี้มันเชื่อมโยงกับการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นหลักข้อที่ สาม ที่เราคุยกันไปตอนต้นเลยนะคะ การทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทนทางโลกเนี่ยแหละค่ะ ที่จะทำให้ใจเราสะอาดแล้วก็มีพลังอย่างแท้จริง
เข้าใจเลยครับ นอกจากความสม่ำเสมอแล้วก็เจตนาที่บริสุทธิ์แล้วเนี่ย ก็ต้องระวังอุปสรรคหรือหลุมพรางด้วยใช่ไหมครับ แหล่งข้อมูลที่หนึ่งเขาพูดถึงการหลงโลก แล้วก็ยกตัวอย่างอบายมุขหกอย่าง เช่นพวกสิ่งเสพติด การพนัน การคบคนชั่ว ว่าเป็นตัวทำลายการประพฤติธรรมเลย
ใช่เลยค่ะ การหลงโลกก็คือการไม่เข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ในโลกนี้ตามความเป็นจริงนั่นเอง แหล่งข้อมูลที่หนึ่งเขาอธิบายไว้ดีนะคะว่า บางอย่างในโลกเนี่ยมันให้โทษอย่างเดียวเลย เหมือนยาพิษ อย่างเช่น ยาเสพติด การพนัน บางอย่างมีโทษเมื่อเราบริโภคหรือเกี่ยวข้องกับมันมากเกินไป เช่น การติดเที่ยวกลางคืน ติดความบันเทิง จนเสียการเสียงาน และบางอย่างมีทั้งคุณและโทษเลย ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้มันเป็นหรือเปล่า อย่างเช่น อำนาจ ชื่อเสียง ความงาม หรือแม้แต่สื่อต่างๆ ที่เราเสพกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
ตัวอย่างของสิ่งที่มีทั้งคุณและโทษนี่น่าสนใจครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่าเราจะรับมือกับมันยังไง
นาจแล้วใช้ไปเพื่อส่วนรวม เพื่อสร้างความยุติธรรมมันก็เกิดประโยชน์มหาศาลเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าใช้เพื่อตัวเอง เพื่อกดขี่เบียดเบียนคนอื่น มันก็กลายเป็นโทษร้ายแรงได้ หรืออย่างสื่อที่เราใช้กัน ถ้าเสนอข้อมูลที่ถูกต้อง เป็นกลาง ก็ช่วยให้สังคมดีขึ้นได้ แต่ถ้าบิดเบือน ยุยง หรือเผยแพร่สิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้อง มันก็สร้างความเสียหายได้มากเหมือนกัน การที่เราจะมีสติปัญญา รู้เท่าทัน แล้วก็ใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ โดยไม่ตกเป็นทาสมันเนี่ยจำเป็นต้องมีสัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นชอบเป็นพื้นฐานสำคัญมากๆเลยค่ะ
อ๋อครับครับต้องมีสติ มีปัญญา รู้ทันมันนั่นเอง แล้วเรื่องอคติสี่ที่แหล่งข้อมูลที่เก้ากล่าวถึงล่ะครับ มันเกี่ยวข้องกันยังไงกับเรื่องนี้ครับ
อคติสี่หรือความลำเอียงสี่ประการ อันนี้ก็เป็นอีกหลุมพรางสำคัญเลยค่ะ ที่เราต้องระวัง ได้แก่ ฉันทาคติ คือลำเอียงเพราะรักหรือชอบพอกัน โทสาคติ ลำเอียงเพราะชังหรือไม่ชอบหน้ากัน โมหคติ ลำเอียงเพราะหลง หรือไม่รู้จริง เขลา และภยาคติ คือลำเอียงเพราะกลัว กลัวอำนาจ หรือกลัวเสียผลประโยชน์ การที่เราจะตัดสินใจหรือปฏิบัติต่อคนอื่น หรือต่อสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างเป็นธรรมจริงๆเนี่ย เราต้องพยายามไม่ตกอยู่ใต้อิทธิพลของความลำเอียงเหล่านี้ค่ะ ซึ่งจะเห็นว่ามันเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับกุศลกรรมบททางใจที่เราคุยกัน คือการไม่โลภ ซึ่งอาจนำไปสู่ฉันทาคติได้ การไม่พยาบาท ซึ่งก็คือโทสาคติ และการมีสัมมาทิฏฐิ ซึ่งช่วยแก้โมหคติ หรือความไม่รู้จริง การฝึกใจไม่ให้ลำเอียง จึงเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยของการประพฤติตนให้เป็นธรรมค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ มีประเด็นหนึ่งที่แหล่งข้อมูลที่หนึ่งเขาหยิบยกมา เกี่ยวกับการคัดค้านการทำให้สิ่งมอมเมาบางอย่างถูกกฎหมาย เช่นบ่อนหรือยาเสพติดบางชนิด ตรงนี้มันสะท้อนอะไรในมุมมองของธรรมะครับ
ค่ะ ประเด็นนั้นเป็นการนำเสนอเอ่อข้อคิดเห็นจากภาคประชาชนบางส่วนนะคะ ที่เขาแสดงความกังวลต่อผลกระทบทางสังคม หากสิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นเรื่องถูกกฎหมายขึ้นมา โดยอาจจะชั่งน้ำหนักกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่อาจจะได้รับ มันก็สะท้อนให้เห็นถึงมุมมองที่แตกต่างกันในสังคมเราอะนะคะ ระหว่างแนวคิดทางเศรษฐกิจบางอย่างกับหลักธรรมที่เน้นการป้องกันปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุ คือการหลีกเลี่ยงอบายมุขในฐานะที่เราศึกษาข้อมูลแล้วก็รับทราบข้อมูลแล้วก็มุมมองที่หลากหลายเหล่านี้ ไว้พิจารณาค่ะ
ครับผมชัดเจนครับ เอาล่ะครับ เราคุยกันมาพอสมควรแล้วถ้าจะสรุปให้เห็นภาพรวมนะครับสำหรับการนำไปปรับใช้ในชีวิตจริง ๆ เลยเนี่ย การประพฤติธรรมนี้มันให้คุณค่าอะไรกับเราบ้างครับ
ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญเลยนะคะ การประพฤติธรรมเนี่ยไม่ใช่แค่การทำตามกฎระเบียบภายนอกเท่านั้น แต่คือการฝึกฝนบ่มเพาะคุณธรรมภายในใจเราเอง เช่นความยุติธรรม ความซื่อสัตย์ ความเมตตา ปัญญา สติ ให้มันเติบโตงอกงามขึ้นในใจเรา คุณธรรมเหล่านี้แหละค่ะ ที่จะเป็นเหมือนแสงนำทางให้เราคิดพูดทำในสิ่งที่ถูกต้องสร้างสรรค์ แล้วก็จะนำมาซึ่งความสุขความสงบ แล้วก็ความปลอดภัย ทั้งต่อตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างด้วย เป็นมงคลสูงสุดอย่างที่แหล่งข้อมูลที่หนึ่งว่าไว้เลยค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องรักษาที่ดีที่สุด อย่างที่หลาย ๆ แหล่งข้อมูล สอง สาม สี่ ยืนยันตรงกัน
มันคือการสร้างรากฐานชีวิตที่มั่นคงจากภายนอกสู่ภายนอกเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญคือการกระทำและความคิดของเรานี่แหละ ที่เป็นตัวกำหนดทุกอย่างในชีวิตเรา ธรรมะก็เป็นเหมือนแผนที่ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดที่เรามี การนำมาปฏิบัติอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ อย่างที่แหล่งหนึ่งกับสามเน้นย้ำนะคะ ก็จะเปรียบเหมือนกับการกางร่มคันใหญ่จากแหล่งสองที่ช่วยปกป้องเราจากความทุกข์ความเดือดร้อนต่างๆ ในชีวิตได้ แล้วก็นำทางเราไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง ทั้งในชีวิตประจำวัน แล้วก็เป้าหมายที่สูงขึ้นไปตามลำดับ อย่างที่แหล่งข้อมูลต่างๆ หนึ่งห้าหก ได้กล่าวถึงไว้นั่นเองค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับการเจาะลึกเรื่องธรรมะที่ทั้งลึกซึ้ง แล้วก็เอ่อนำไปใช้ได้จริงในวันนี้นะครับ ก่อนจะจากกันไป ผมขอฝากคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ เป็นการต่อยอดจากที่เราคุยกันมาเนี่ยแหละ ในเมื่อการประพฤติธรรมเนี่ยมันมีความสำคัญทั้งในระดับบุคคล คือเป็นที่พึ่งให้ใจเราเอง และในระดับสังคม คือเป็นรากฐานของความเป็นธรรม ถ้าอย่างนั้นการฝึกฝนความไม่ลำเอียงในใจของเราเอง คือการพยายามรู้ทัน แล้วก็ละวางอคติทั้งสี่ลำเอียงเพราะรัก เพราะชัง เพราะเขลาเพราะกลัว อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุด ในการสร้างความเป็นธรรมภายนอกให้เกิดขึ้นจริงในสังคมที่เราอยู่หรือไม่ ลองนำไปขบคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ